ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมพลอยจันทร์ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสันติ รังษิรุจิ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดจันทบุรีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและแผนประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ ห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีไปสู่การปฏิบัติระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ คณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ซึ่งมีดร.วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ประธานคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติกำหนดประเด็นการประชาสัมพันธ์เรื่องสื่อสารที่สำคัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนระดับชาติและนโยบายของรัฐบาลจำนวน เจ็ด ประเด็น ได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาประเทศด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี สอง การฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า สาม การบริหารจัดการระบบสาธารณสุขและสถานการณ์โรคอุบัติใหม่
มีอยู่เจ็ดประเด็น หลักในประเทศ สี่ประเด็นหลักต่างประเทศนะครับ
สี่สังคมสูงวัยกับวิถีชีวิตในอนาคต
ประเทศเนี่ย
ห้า การรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัล
แล้วที่มาของประเด็นนี้ก็มาจาก
หกการส่งเสริมค่านิยมที่ดีของไทย
คณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ นะครับก็คืออย่างที่ท่านท่านประชาสัมพันธ์นะครับ
และเจ็ด ธรรมาภิบาลในการบริหารงานภาครัฐ
ท่านเจิมท่านรอง
และเรื่องสื่อสารที่สำคัญด้านต่างประเทศ
เช่นที่อย่างตัวอย่างโครงการที่
ประจำปีงบประมาณ พ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกจำนวนสี่ประเด็น
สื่อสารส่งเสริมการผลิตและใช้ปุ๋ย
คือ หนึ่ง บี ซีจี
เรื่องเกษตรแต่เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ
เศรษฐกิจยุคใหม่ สอง Tech and Innovation นวัตกรรมให้เทคโนโลยี
วงกว้าง พื้นที่เรา
สาม Healthcare ความก้าวหน้าทางการแพทย์ระดับโลก
อาจจะไม่ได้ครบทั้งแปดสิบประเด็นย่อยนะครับ
และสี่ ไทยซอฟต์พาวเวอร์
สิบสอง
ความเป็นไทยสู่สากล
นะครับ โครงการ